ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีได้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่ศาลเจ้าเนาะค่ะ ศาลเจ้า นี่ค่ะ เพิ่นมีการกินเจเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นการไหว้อิหยัง เพิ่นก็บ่ฮู้ดอก พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้ นี่ นี่ ค่ะ อันนี้รวมเทพอาจารย์ ป้าตุ้ยกะปีก็สิบ่ได้ไหว้ดอก แม่พี่น้องค่ะ อันนี้พระแม่กวนอิมเนาะ แม่พี่น้อง ค่ะ แม่กวนอิมค่ะ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ป้าตุ้ยกะปีค่ะ นับถือเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มีธูปสามดอก ค่ะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ได้เตรียมเอาไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เตรียมเอาไว้ 5 โมงเย็น 5 โมงแลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 5 โมงแลงค่ะ 5 โมงแลง เพิ่นถึงสิเปิดให้ มีโรงทานกินเจเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ 5 โมงแลง 5 โมงแลงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง 5 โมงแลง ค่ะ ก็คือว่า ศาลเจ้านี่ก็สิบ่คือกับศาลเจ้าที่ป้าตุ้ยเคยอยู่ที่สมุทรปราการนั่นเนาะ เฮาไปไหว้จั่งซี้ เขาก็สิพาเฮาไหว้ พ่อแม่พี่น้อง ไหว้เสร็จ เพิ่นก็สิให้เฮาเอามาเผามานั่น เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ มูลนิธิมหาสารคามการกุศล พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ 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 ค่ะ นี่ มูลนิธิ เขากินกันเป็นเวลา พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยก็บ่ฮู้ดอกว่ากินเป็นเวลา ก็เคยเห็นอยู่สมุทรปราการนั่น เฮาไปเวลาใด เฮาก็ได้กิน พ่อแม่พี่น้อง ไปเวลาใดเฮาก็ได้กิน ค่ะ ค่ะ เฮาก็ทำบุญร่วมกันกับเพิ่น ใส่ 5 บาท 10 บาท 100 200 แล้วแต่ศรัทธา ค่ะ อันนี้ก็มาอยู่นี่ กินเป็นเวลา อาจจะเป็นแบบหัวเมืองอะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ หัวเมือง หัวเมือง ค่ะ นี่เนาะ